ขายตรงนะฮะที่กลายเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือ The Icon Group ก็มีบรรดาบอสที่เป็นดาราเนี่ยทยอยออกมาชี้แจงทีละคนสองคนนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็มีคุณบอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์นะฮะพระเอกชื่อดังก็ได้เปิดใจ กับทางรายการของคุณหนุ่มกรรชัย บอกว่าตัวเองได้รับการติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์ สัญญาก็ปีต่อปี รู้สึกพลาดที่ไปเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไปนะฮะเคยพูดในคลิปที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะฮะที่ชักชวนคนเนี่ยเข้าร่วมบริษัทนี่นะ บอกว่าผมคงพลาดเองไม่มีข้อแก้ตัวอะไรกับสิ่งที่ผมทำลงไปเป็นความผิดของผมเอง คุณบอยปกรณ์บอกนะครับบอกว่าพอได้ยินเรื่องราวของผู้เสียหายเนี่ยที่ออกมาเปิดโปงบริษัทที่ออกมาพูดถึง นะความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยก็รู้สึกจุกอกนะครับที่มีส่วนทำให้คนที่รักและสนับสนุนนั้นเสียหายนะฮะ บอยบอกว่าเนี่ยผมไม่เลือกที่จะอยู่ข้างเขาหมายถึงไม่อยู่ข้างบริษัท ผมยินดีที่จะหักกับเขาและได้โชว์หนังสือยกเลิกสัญญากับทางบริษัทพร้อมกับขอคืนเงินค่าจ้างที่ตัวเองเนี่ยได้รับมาทั้งหมดนะครับ และบอยก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่เข้าไปบริหารไม่ได้เป็นบอสจากนั้นบอยก็ได้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมโดยบอกว่าขอโทษผู้เสียหายทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของผมผิดว่าตามผิดตามที่ผมได้พูดไว้ในรายการ และผมพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทุกอย่างขอยืนอยู่ฝั่งผู้เสียหายเต็มตัวผู้เสียหายท่านไหนไม่กล้าออกมา DM กระซิบบอกก็คือ direct message เนี่ยกระซิบบอกทางผมผมก็ยินดีที่จะเต็มใจนะครับ อันนี้คือบอยปกรณ์นะฮะบอยปกรณ์นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งครับ นางเอกสาวมินพิชยาวัฒนามนตรีนะครับหรือที่เรียกกันว่าบอสมินนะฮะ ก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งโดยบอกว่าเนี่ยนะครับ เธอเองก็อยู่ในฐานะของพรีเซนเตอร์และเป็นผู้รับจ้าง มีตำแหน่งยอมรับมีตำแหน่งนะตำแหน่ง ผู้บริหารจัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรหรือ PR โดยมีหนังสือสัญญาชัดเจนนะครับ ส่วนที่เรียกเธอว่าบอสมินนั้นก็เป็นชื่อที่คนในบริษัทเนี่ยเรียกกันเองเหมือนว่าเป็นการให้เกียรติก็เลยเรียกว่าบอสมินนะฮะจริงๆเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นบอส
อืม
เธอเป็น PR เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ส่วนเงินที่ได้รับก็เป็น rate งานพรีเซนเตอร์ตามปกตินะฮะเธอก็โทษตัวเองนะที่ตรวจสอบไม่ดีและทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนที่รัก เนื่องจากที่ผ่านมาก็เห็นว่าเนี่ยบริษัทดังกล่าวมีภาพลักษณ์ที่ดีมาโดยตลอดแต่เมื่อมีประเด็นขึ้นมาก็ยอมรับว่าตกใจเสียใจสงสารผู้เสียหายอยากพบกับผู้เสียหายทุกคนเดี๋ยวลองฟังมินพิชยาหน่อย
ซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เรียกมินกันเอง วันนี้มินเป็นทั้งพรีเซนเตอร์และเป็นทั้งเขาเรียกว่า ผู้รับจ้างในฐานะ ผู้บริหาร ฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะหรือถ้าเรียกภาษาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆก็คือ PR ค่ะ ซึ่งวันนี้นี่คือบริบทที่มินได้รับจ้างมีตัว สัญญากฎหมายชัดเจนค่ะ ส่วนคนข้างในบริษัทเขาจะเรียกมินว่าบอสค่ะ ซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เรียกมินกันเอง แล้วก็ให้เกียรติมิน ณวันที่มินจะก้าวเข้ามาร่วมงานกับบริษัท The iCon เนี่ย มินได้รับข้อมูลเหมือนทุกๆคนที่ได้รับเลยค่ะ ก็คือบริษัทเนี่ยมีการมินเนี่ยตรวจสอบว่าบริษัทจดจัดตั้งถูกต้องไหม ผลิตภัณฑ์เป็นยังไง มินเอามาลองใช้จริง แล้วก็ไม่เคย overclaim แล้วก็มีบริษัทมีรางวัลจากสคบซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ มินไม่ใช่พรีเซนเตอร์คนแรกที่เข้ามาร่วมกับงานบริษัท The iCon ก่อนหน้านี้ มีบิลบอร์ด The iCon มากมาย แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ดังๆหลายท่านเกือบ 10 ท่านนะคะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัท The iCon อยู่แล้ว ตัวมินเมื่อเห็นข้อมูลดังกล่าวค่ะ มินก็ตรวจสอบตามที่บุคคลคนหนึ่งจะสามารถตรวจสอบแล้วค่ะ แต่ก็ยังโทษตัวเองนะคะว่า เราตรวจสอบไม่ดีพอทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนที่เรารัก ซึ่งมินก็พูดได้เลยว่ามินมีทุกวันนี้เพราะประชาชน วันนี้มินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ วันนี้มินเป็นทั้งพรีเซนเตอร์และเป็น
คุณมีนพิชยาบอกว่าขอยุติสัญญากับทางบริษัทนะครับแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการตรวจสอบว่าบริษัทถูกหรือผิดแต่ขอเลือกเคียงข้างประชาชนไม่หนีและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เรียกนะขอเดินเข้าไปเองนะเพราะอยากจะให้มีการรีบตรวจสอบเพื่อจะได้รู้ความจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตอนที่เธอไปขึ้นเวทีของบริษัทนะฮะ นี่นะ เธอยืนยันบอกว่าเธอไม่ได้เป็นบอส และเธอนั้นอยู่ในฐานะของพรีเซนเตอร์
คนก็ขุดคลิปกันใหญ่อะค่ะช่วงนี้นะว่าตกลงยังไงกันแน่เป็นหรือไม่เป็นหรือยังไง
ครับ ครับ
ทุกคนเลยค่ะไม่ใช่ว่าคุณมินอย่างเดียวหรอก
ครับ ขณะที่คุณกันกันตถาวรนะครับพิธีกรชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศลงใน Facebook ส่วนตัวว่าขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในทุกรายการ ของทางต้นสังกัดคือ Workpoint จนกว่าจะมีความชัดเจนและความกระจ่างนะฮะ ก็วันนี้เนี่ย เวลา
บ่ายสอง
วันนี้เวลาบ่ายสองเนี่ยวันที่ 12 ตุลาคมฮะคุณกันกันตถาวรก็ได้มีการเนี่ยบอกว่าขอเรียนเชิญนักข่าวนะร่วมงานแถลงข่าว นะครับกรณีของ The Icon Group นี่แหละนะครับที่สนามกอล์ฟโพธาลัยกรุงเทพก็เดี๋ยวรอฟังดูบ่ายสองนะฮะว่าเจ้าตัวจะออกมาพูดเรื่องนี้ยังไง คุณกันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกระบุว่าเป็นบอสกันนะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะเมื่อวานมีทนายอีกท่านหนึ่งฮะคือก่อนหน้านี้ก็มีทนายรณรงค์มีทนายเดชาเคลื่อนไหวแล้วไปที่สอบสวนกลางไปที่บก.ปคบ.พาผู้เสียหายไป เมื่อวานนี้ก็มีอีกท่านหนึ่งทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเดินคู่กันมากับคุณอี้แทนคุณจิตอิสระ ไปที่สอบสวนกลางเช่นเดียวกัน บอกว่าไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางบริษัทและบอส6คนนะฮะ ได้แก่บอสพอล แล้วก็มีบอสกันบอสแซมบอสมิน บอสปีเตอร์บอสเอกในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนพรบคอมพิวเตอร์และฟอกเงินนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวลองฟังทนายตั้มหน่อย
การแชร์ลูกการดิฟออกอย่างเงี้ยนะครับ มันยิ่ง ชัดเลยนะครับว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนนะคุณมาบอกว่าตอนแรกเป็นบอสพอตอนนี้เอาละเรื่องจะถึงตัวนะครับ คุณมาบอกว่าอ๋อแค่เป็นผู้ช่วยการตลาดแต่ผมบอกไม่ทันแล้วครับนะไม่ว่าคุณจะเป็นบอสหรือเปล่านะครับ แต่การ กระทำของคุณที่ผ่านมาในการเชิญชวนใครก็แล้วแต่นะครับ อย่างนี้เนี่ยมันเข้าลักษณะของการ แชร์ลูกโซ่นะครับ ของไม่ได้มีให้ตัวแทนจริง หรือมีให้ตัวแทนได้มีการไปขายถึงมือผู้บริโภคหรือเปล่านะเอาไม่ได้เชื่อมาถามประชาชนนะครับมีใครเคยซื้อบ้างนะใครซื้อแล้วใช้ดีแล้วใช้ต่อมาบอกผมหน่อย เพราะผมก็อยากจะฟังอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน แต่เท่าที่ทราบนะครับ ไม่ได้มีการให้ของกับคนที่มีการมาซื้อจริง ๆนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการหลอกลวงเพื่อที่จะให้เขาหาคนมาสมัครที 25,000 250,000 ต่อเรื่อยๆเอาละเรื่องจะถึงตัวนะครับ คุณมาบอกว่าอ๋อ
นี่นะครับแล้วก็มีการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบทรัพย์สินของบอสทั้งหลายนะฮะบอกว่าเนี่ยมั่นใจว่าการมาแจ้งความครั้งนี้อย่างน้อยต้องมีบอส4คนติดคุกแน่นี่นะครับคือมีทั้งบอสที่เป็นผู้บริหารมีทั้งบอสที่เป็นดารามีทั้งบอสที่เป็นระดับ หัวทีมนะฮะ บางคนก็อ้างตัวเป็นหมอก็มีแต่ว่าเขาไปตรวจในข้อมูลของแพทยสภาเนี่ยปรากฏไม่ได้เป็นหมอ
ค่ะ
เหมือนว่าเป็นจบทางเทคนิคทางการแพทย์แล้วก็ไปบอกคนอื่นว่าเป็นหมออย่างนี้นะ มีข้อมูลจากทางทนายตั้มเพิ่มเติมโดยได้มีการแจ้งในไลน์กลุ่มของข่าวทนายประชาชนซึ่งมีนักข่าวอยู่กันเยอะเนี่ยนะ โดยมีการแคปใบเสร็จรับเงินจำนวน 260,000 กว่าบาทพร้อมกับข้อความแจ้งนักข่าวบอกว่าเนี่ยบอสพอเนี่ยติดต่อ ขอคืนเงินให้ผู้เสียหายที่มาร้องผมทุกคนเลยครับบางคนเนี่ยยอด 260,000 บางคนยอด 220,000 ราคาไม่เท่ากันเพราะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับบริษัท และบอกว่าเนี่ยบอสพอเนี่ยติดต่อมาเองว่าจะคืนเดี๋ยวผมจะถามผู้เสียหายของผมว่าได้คืนหรือยังนะฮะ ทีนี้พอหลังจากที่มีการเผยแพร่ข่าวบอกว่าเนี่ยบอสพอติดต่อทนายตั้มว่าจะคืนเงินเนี่ย ปรากฏเมื่อคืนนี้ตอน 4 ทุ่มครึ่งบอสพอก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ของเขาก็คือ Facebook วรัตพลวรัตวรกุลนะครับ ประมาณว่าเนี่ยข่าวที่ทนายตั้มบอกว่าบอสพอติดต่อขอคืนเงินผู้เสียหายเนี่ยยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมนะครับนะแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่เคยรู้จักทนายตั้มไม่เคยคิดที่จะติดต่อนะฮะไปหาทนายตั้ม แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่อ้างว่าติดต่อขอคืนเงินผู้เสียหายที่พาไปแจ้งความทุกรายความจริงคือผมยังไม่รู้เลยว่าทนายตั้มเนี่ยพาผู้เสียหายคนใดไปแจ้งความบ้างเพราะเขาก็ไม่เคยโทรหาผมและผมก็ไม่เคยติดต่อไปผมมั่นใจว่าผมและบริษัทไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
อืม
หรือทำผิดแปลกไปจากการขายออนไลน์อื่นๆ ที่มีอยู่มากมายในประเทศไทยอันนี้ขีดเส้นประโยคนี้หน่อยนะ มั่นใจว่าผม และบริษัทไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายฮะ บอสพอยังมั่นใจแบบนี้อยู่ ในล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็มีตำรวจด้วยนะไป ตรวจสอบนะครับที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทดิไอคอนเนี่ยอยู่แถวเขาบอกอยู่แถวถนนรามอินทรานะฮะ มีทั้งตำรวจปคบมีทั้งตัวแทนจากสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีการไปตรวจสอบฮะรวบรวมหลักฐานนะใบประกอบกิจการผลิตภัณฑ์สินค้าของทางบริษัทเอาไปตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานนะฮะเพื่อประกอบการพิจารณาคดีนะครับ เห็นผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยมีลุงแท็กซี่คนหนึ่งชื่อว่าเบิร์ดดิไอคอนเนี่ย เขาก็ออกมาแบบยังเข้าข้างบอสพออยู่นะ
นายวิสิทธิ์นะคะลุงเบิร์ดดิไอคอนที่ว่านี่อายุ 68 ปีนะก็เดินทางมารับสินค้าไปขายนะระหว่างนั้นก็เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจกับสคบเข้ามาตรวจบริษัทพอดีเลยไง
ครับ ครับ ครับ
เลยได้คุยนะลุงแกก็บอกว่าคือแกมีอาชีพขับแท็กซี่แล้วแกก็เริ่มสนใจธุรกิจออนไลน์ศึกษามา3บริษัทจนมาเจอดิไอคอนของบอสพอลเนี่ยลักษณะเขาเป็นคนมีวิสัยทัศน์กว้างไกลไม่โกงกินชาติเป็นบริษัทที่มีสินค้าดีมีคุณภาพ
อืม อืม
บอสพอลทุ่มเทอยากให้ทุกคนมีรายได้รู้สึกศรัทธาในตัวบอสพอลนะคะก็เริ่มตาม step เหมือนคนอื่นจ่ายเงินเป็นขั้นบันไดจาก 2,500 ได้รับผลตอบแทนดีก็เลยขยับไประดับที่เป็นถึง supervisor ก็จ่ายเพิ่มไป 25,000 เป็นตัวแทนมาปีกว่าได้รับกำไรดีไม่อยากบอกกำไรเป็นตัวเลขหรอกเดี๋ยวจะหาว่าโม้
ครับ นี่ลุงเบิร์ตนะฮะ
ค่ะลองฟังลุงเบิร์ตลองฟังลุงเบิร์ต
คือเราต้องมีความเชื่อมั่น ทุกอย่างเนี่ยมีความเชื่อมั่นเขาก็อยากให้ทุกคนคือยอดขายผมไม่อยากโม้นะ แต่ว่าหมายถึงว่าสินค้าดีลูกค้าก็ซื้อต่อใช่ไหมฮะ
วันนี้มีกระแสข่าวด้านลบออกมาแบบนี้ส่วนตัวพี่
ไม่ผมไม่ฟังเรื่องลบเลย
ส่วนตัวพี่ยังเชื่อมั่นไหม
แล้วก็ผมก็ไม่บอกไม่ไปกระจายขายคนอื่น อยู่ที่ว่าบอสก็ตัดสินใจเองแก้ปัญหาได้นะผมคิดว่าไอ้เรื่องลบๆนี้ผมว่าจะไม่บอกคนอื่น ผมศึกษามา3บริษัท ผมไม่ได้อยากเอ่ยชื่อนะ ผมดูว่า1 CEO มีวิสัยทัศน์ที่มีความ ไม่โกงชาติ แล้วก็ มีสินค้าดีระบบดีนะฮะ ทุกอย่างเนี้ยผมเห็นวิสัยทัศน์แล้วเราคิดว่าบริษัทนี้ดีนะ ผมไปดูมา3บริษัทแล้ว ทุกอย่างเนี่ยผมดูคือเราต้องมีความเชื่อมั่น ทุกอย่างเนี่ยมีความเชื่อมั่นเขาก็อยากให้ทุกคนมีรายได้ บริษัทก็มีระบบให้หมดทำ
นี่นะครับ
โอ้จังหวะเว้นวรรคเมื่อสักครู่นี้เหมือนสะอื้นนิดหนึ่งสะอื้นนิดหนึ่งสงสารบอสพอล
ครับ ครับ
ขอไม่สนใจกระแสข่าวด้านลบตอนนี้ นะ
ลุงบอกว่าลุงเนี่ยศรัทธาในตัวบอสพอลเลยนะใช้คำว่าศรัทธาเลยนะ แล้วก็ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นหน้าม้านะของจริง <laughs> นี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ ลุงเบิร์ตดิไอคอนนะครับ เมื่อวานนี้ไปเอาสินค้าเพิ่มนะ
ใช่
บอกว่าเอาไปขายต่อ
ค่ะ
บอกว่าขายดีนะฮะ
ก็ยังมีอีกหลายคนที่เขาก็ศรัทธาในตัวบอสพอลอยู่เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยในกลุ่มในอะไรก็จะมีเหรอคนที่เขาแบบไปให้
ครับ ครับ ครับ
ลักษณะก็คือไปโต้แย้งกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะ
ครับ เมื่อวานเนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเนี่ยมีการตรวจสอบนะฮะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทนี้ทำการตลาดขายอยู่เนี่ยมันมีทั้งหมด15รายการ15รายการนะฮะแต่ บางปีเนี่ยมีรายได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาทนะฮะ เขาบอกว่าได้มีการเอาสมุดบัญชีธนาคารกว่า120บัญชีทั้งเป็นของบัญชีผู้บริหารดารานักแสดงลูกข่ายให้ปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเชื่อมโยงหรือเข้าข่ายการฟอกเงินหรือไม่นะครับ นี่นะครับแล้วก็เห็นบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเตรียมจะมีการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้อง เขาบอกว่านะฮะตอนนี้เมื่อวานเนี่ย วันที่2ของการเปิดให้ คนไปแจ้งความที่บก.ปคบ.เนี่ย มีคนไปแจ้งความ จนถึงบ่ายเมื่อวานเนี่ย600เอ้ยไม่ใช่600 161 คน มูลค่าความเสียหาย62ล้านแล้ว แล้วก็คาดว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขน่าจะทะลุไปถึง200 คนนะครับ
อืม
นี่นะครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะหรือบิ๊กต่ายนะฮะ นี่นะบอกว่าการตรวจสอบการจดทะเบียนขออนุญาตประกอบกิจการรวมถึงการ ที่ว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยต้องไปอบรมนะครับอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอมรับว่ามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างคำว่าธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่นะฮะก็ให้ทางคณะกรรมการที่ทำงานเนี่ยรวบรวมข้อเท็จจริงและสรุปอย่างรอบคอบนะครับ นี่นะครับส่วนคนที่มีภาพปรากฏนะไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยดารานักแสดงเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกมาสอบทั้งหมดนะครับแม้จะไม่มีตำแหน่งในบริษัทถ้ามีส่วนร่วมในการทำผิดก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะครับ นี่ คุณลูกตาลเป็นอดีตแม่ข่ายที่ผมเคยเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเขามีลูกทีมเป็น100 คนอ่ะแล้วเขาก็ออกมาจากบริษัทแล้วเนี่ยนะบอกว่าเนี่ย ธุรกิจนี้มันบูมสุดเลยในช่วงโควิดนะในช่วงที่คนแบบ ต้องการหารายได้เสริมทางออนไลน์อ่ะนะครับช่วงโควิดเนี่ยบูมมากนะฮะ ทางบริษัทได้มีการเชิญคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาพูดจาโน้มน้าวบอกว่าถ้าทำอาชีพนี้แล้วสำเร็จ ซึ่งช่วงเริ่มต้นเธอก็ไม่ได้เปิดบิลใหญ่แต่เป็นบิลระดับกลางนะครับ แต่หลังจากนั้นนะก็มีคนมาสมัครเยอะขึ้นจนตำแหน่งเธอก็สูงขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยเป้าหมายหลักของธุรกิจมันไม่ใช่การขายสินค้าแต่มันเป็นการ ชวนคนมาเป็นสมาชิกมากกว่าเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์แล้วก็ชวนมาเปิดบิลมากกว่าเดี๋ยวลองฟังนะ
มันเป็นอุปทานหมู่ <laughs> เนาะก็คือคนมันก็จะมีแบบว่าเข้ามาแบบเป็นหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เฮ้ยมันมี แบบธุรกิจนี้มันดีจริงๆนะฉันน่ะมีรายได้เดือนละล้านจากที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่ามันมีคนที่ทำได้จริงไหมต้องบอก ตามตรงนะคะว่ามันมีค่ะแต่มัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยมากเรารู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ตลอดเวลาว่า เรา ไปบอกเขาว่ามันมีคอร์สออนไลน์
อืม
แต่เรารู้อยู่แก่ใจอะค่ะว่า วัตถุประสงค์มันคืออะไร
อืม
แต่เขามักจะใช้คำว่ามันเป็นกุศโลบายนะ
อา
เราจะนำความสำเร็จไปให้เขาตันแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราอะค่ะ
อืม
ตันอาจจะผิดเองก็ได้นะตันอาจจะเป็นคนคิดไม่ดีก็ได้แต่แค่อยากจะบอกว่าที่ตันออกมาวันเนี้ย ตันไม่ได้อยากจะมาทำร้ายหรือ ทำร้ายหรือทำลายใครเลย แต่ มันมีกลุ่มผู้เสียหายอะค่ะซึ่งเขาเป็นคุณตาคุณยาย หรืออากงอาม่าหรือคนที่เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้อะค่ะแล้วตันได้รับการติดต่อจากสื่อเยอะมากอะอันนี้ตันพูดแค่ในเรื่องสโคปของ ธุรกิจนะคะยังมีในเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
ที่ เราพอทราบแล้วเรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้
อืม
แล้วเขา รับค่าตัวแล้วเขา
นี่คือหนึ่งในผู้ที่เคยเป็นอดีตแม่ข่ายแม่ทีมเฉพาะตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่ามีคนที่เป็นลูกทีมเธอเนี่ยเป็นร้อยคน
ค่ะ
แต่ว่าตัวเธอเนี่ยอยู่อันดับที่10ของลำดับขั้น หมายถึงว่าเนี่ยมีหัวทีมเธอขึ้นไปข้างบนอีก10หัว
แต่ข้างล่างเธอมีเป็นร้อย
ข้างล่างเธอมีเป็นร้อย
โหอย่างนี้รายได้เธอต้องเยอะเท่าไหร่เนี่ย รายได้ขนาดไหนเนี่ย
ก็ ไม่รู้ฮะ
เพราะถ้าหาเครือข่ายอย่างน้อยคนละ 2,500 2,500ซึ่งน่าจะมีหลายคนที่ลงไป
ครับ
25,000 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่เธอก็
หรือมากกว่านั้นอะ
ออกมาจากบริษัทเนี่ยนานพอสมควรแล้วนะ ไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งเป็นข่าวอันนี้แล้วเพิ่งออกมานะออกมานานแล้ว
คือแต่ก่อนจะออกนี่คือข้างล่างก็เป็นร้อยแล้วเหรอ
ใช่แต่ข้างบนเธอเนี่ยเธอบอกเป็นพันเป็นหมื่น
อืม
บางสายเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นเลย
อืม
แล้วคนที่อยู่ยอดหัวหัวเนี่ยที่มีลูกทีมเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าบอส ผู้บริหารที่ไม่ใช่เป็นบอสดารานะเธอบอกเอาจริงนะ บอสดาราเนี่ย เธอก็ไม่ได้เรียกว่าบอสนะ อย่างคุณกันเนี่ยเธอก็เรียกผอ.กันอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะฮะ แต่ว่าคนที่เป็นบอสจริงๆเนี่ยมันจะมีบอสที่มีทีม ก็คือ ไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นเซเลบเป็นอะไรแต่ว่าเป็นแบบระดับหัวหัวเนี่ยที่รวยๆอ่ะเยอะนะฮะ นี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ เห็นบอกล่าสุดเนี่ยไอ้พวกป้ายบิลบอร์ดอะไรพวกนี้ปลดออกหมดแล้วนะ ตาม ป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆตามในเมืองตามริมถนนเนี่ย
ตามถนน ข้างถนนครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยโหแบบซื้อ ad ซื้อป้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะซื้อ ad โฆษณา นะฮะล่าสุดนี้เขาบอกว่าเนี่ยทยอยปลดออกหมดแล้วกลายเป็นป้ายโล่งๆนะฮะ นี่ออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมินี่จะเห็นนะ เรียงเป็นป้ายเต็มเลยแล้วก็มีที่กลางเมืองเนี่ยเต็มเลยแล้วก็มีที่ ตึกใบหยกอ่ะ ตึกใบหยกนี่มีแปะได้4ด้านอ่ะ
เอารถเมล์ก็มีนี่ รถทัวร์เนาะ
มีหมดนะครับ
ทางด่วนสยาม
ครับ ก็
วันนี้ก็บ่ายสองค่ะคุณกันกันตถาวรก็จะแถลงนะคะหลังจากที่หลายๆคนก็ทยอยให้ข้อมูลชี้แจงคุณกันก็มีการโพสต์ชี้แจงแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวบ่ายสองวันนี้ก็จะเป็นการพูดออกมาเลยนะคะติดตามกัน
ครับ ครับ